ต้านไวรัส แบคทีเรีย ต้านการอักเสบ และมีประโยชน์ต่อภาวะโลหิตจางและโรคเบาหวานค่ะ ยิ่งช่วงนี้มีการระบาดของโควิด สิบเก้า การมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ สวัสดีค่ะ ดรชัยณัฐแก้วมูล หรือเรียกว่า ดรไหมได้ค่ะ ทำงานเป็นนักวิจัยทางด้านสารสกัดจากธรรมชาติและสุขภาพที่คณะแพทยศาสตร์ค่ะพอดีไหมได้อ่านงานวิจัยการทานเลือดจระเข้ซึ่งสรุปไปว่ามีความปลอดภัย และมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ เช่น การต้านการอักเสบ ต้านแบคทีเรียไวรัสนะคะ รวมไปถึงมีประโยชน์ต่อโรคเบาหวานและภาวะโลหิตจางค่ะ ช่วงนี้มีการระบาดของโควิด สิบเก้า การมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ เมื่อก่อนไหมเป็นคนทำงานหนักมาก ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยค่ะทำให้เป็นหวัดบ่อย ภูมิแพ้กำเริบ รู้สึกเลยค่ะว่าภูมิคุ้มกันตัวเองแย่โทรมมากค่ะ มันก็เลยลองทานตัวนี้ดูค่ะทุกคน โฟเมกา อาหารเสริมเลือดจระเข้นะคะ หลังจากทานรู้สึกเลยค่ะว่าสุขภาพตัวเองดีขึ้น ไม่ป่วยบ่อย ไม่ภูมิแพ้กำเริบนะคะ แล้วก็มีแต่คนทักค่ะว่าหน้าเด็กผิวสวยสดใสนะคะ ประทับใจมากเลยค่ะตัวนี้